Money Update อัปเดตข่าวสารการเงินการลงทุนที่นักลงทุนควรรู้ประจำสัปดาห์
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Update นะครับ รายการ Money Update นะครับ ก็จะเป็นรายการที่ผมหยิบยกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แล้วเราจะได้รู้ว่าในอาทิตย์นี้เราจะต้องติดตามข่าวสารอะไรกันต่อบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ กับเหตุเรื่องของเครื่องบินตกนะครับ MH375 นะครับของมาเลเซียนะครับที่ก็ได้ค้นพบตัว ซากเครื่องบินแล้วนะครับ ก็ไม่พบผู้รอดชีวิตเลยก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาด้วยนะครับ ทีนี้มาที่ข่าวของเราต่อนะครับ อาทิตย์นี้นะครับตลาดการลงทุนเนี่ยก็เท่าที่ผมติดตามตลาดมานะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างทรงๆนะครับ ไม่ได้ขึ้นแรงลงแรงปั่นอยู่ในกรอบแทบจะทุกๆสินทรัพย์เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรแบบดีดกระโดดไปเหมือนช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา2-3อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ค่อนข้างไปเป็นไปตามรูปตามรอยนะครับ ก็มีข่าวข่าวนึงแล้วกันนะครับ ที่ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะรู้แล้วครับ ก็คือทั้ง Facebook แล้วก็ Twitter ของทรัมป์นะครับ ปัจจุบันโดนแบนแบบถาวรแล้วนะครับ เพราะว่าเขาลงความเห็นกันแล้วว่าทรัมป์เนี่ยน่าจะเป็นต้นเหตุของความรุนแรงนะครับ เพราะว่าเขาใช้โซเชียลมีเดียในการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของ การประท้วงที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งภาพเนี่ยมันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นเลยนะครับ แล้วก็มีข่าวหนึ่งก็คือทรัมป์โดน impeachment impeachment ก็คือการที่โดนเรียกร้องให้ปลดออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับ ซึ่งทรัมป์เนี่ยได้ทำสถิติใหม่นะครับ ก็คือเป็นประธานาธิบดีคนแรกนะครับที่ถูกทำ impeachment 2 ครั้งนะครับ ไม่เคยมีประธานาธิบดีคนไหนเคยโดนมาก่อนนะครับ ทรัมป์เป็นคนแรกเลยนะครับ ก็ ถือว่าทรัมป์กำลังจะหมดวาระไปแล้วครับ แล้วก็นายโจไบเดนกำลังจะเข้ามาแล้วกันนะครับ ส่วนโจไบเดนนะครับ ก็พอกำลังจะเข้ามานะครับ ก็มาถึงก็เล่นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ในช่วงปลายอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีข่าวว่าเขาเตรียมกระสุนนะครับ เตรียมอัดฉีดไว้ 1.9 ล้านล้านเหรียญนะครับ ย้ำนะครับ 1.9 ล้านล้านล้าน 2 ตัวนะฮะ เหรียญด้วยนะครับ ซึ่งไอ้โปรแกรมเนี่ยเขาจะถูกเรียกว่า American Rescue Plan นะครับ ก็โปรแกรมการช่วยเหลืออเมริกันนะครับ ซึ่งผมอ่านรายละเอียดของ การกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้เนี่ยผมต้องใช้คำว่าบ้าไปแล้วครับ ก็คือจากเดิมเนี่ยที่ให้เดือนละ 600เนี่ยก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ ถ้าคูณเป็นเงินไทยก็ประมาณ 20,000 บาทต่อเดือนนะครับ ก็ถ้าถามว่ามันเยอะไหมสำหรับชาวอเมริกันที่ต้องอยู่แบบค่าครองชีพลักษณะนั้นก็ไม่ได้เยอะหรอกครับ แต่ว่าคราวนี้เพิ่มเป็น 3 เท่าเกือบ 4 เท่าตัวนะครับ ก็คือจาก 600 เหรียญเนี่ยเพิ่มเป็น 2,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ยังให้สวัสดิการว่างงานเพิ่มสัปดาห์ละ 400 นะครับ แล้วก็ยังอัดฉีดเงินนะครับ อันนี้ช่วยเหลือโรงเรียนและสถาบันต่างๆเนี่ย อันนี้ผมค่อนข้างเห็นด้วยว่าอัดฉีดเพิ่ม 1.3 แสนล้านเหรียญนะครับ แล้วก็มีการกำหนดเพิ่มอัตราค่าแรงขั้นต่ำนะครับ จาก 7.5 เหรียญเป็น 15 เหรียญนะครับ ผมอ่านแล้วผมแบบ บ้าไปแล้วจริงๆนะฮะอัดฉีดกันขนาดนี้นะครับซึ่งในระบบเศรษฐกิจจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าไปเสมอนะครับว่าเศรษฐกิจของเรานะครับมันจะประกอบไปด้วยสมการก็คือ MV เท่ากับ PY นะครับ M นะครับก็คือปริมาณเงินนะครับ V ก็คือ velocity มันจะเท่ากับ GDP ครับณเวลานี้ครับ GDP คือมันแบบกระตุ้นกระเตื้องได้หน่อยๆนะครับมันยังไม่ได้ทำไฮใหม่มันยังย่อตัวจากช่วงโควิดอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูปริมาณเงินหรือว่าไอ้ฝั่งที่เป็น MV คือ Money คูณ velocity นะครับตัว M เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าอัดฉีดเงินเข้ามาเนี่ยครับในปีที่แล้วเนี่ยมากกว่าตลอด 20 ปีที่มีการอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบนะครับดังนั้นหมายความว่าตัว M เพิ่มนะครับตัว M ยกขึ้นแต่ตัว V ครับมันไม่มาพอ M ขึ้นแต่ V ไม่มามันก็เลยออกมาที่ GDP น้อยนะครับแต่สิ่งที่น่ากลัวนะครับก็คือถ้าเกิด M ยังอยู่ในสูงสูงในลักษณะนี้นะครับและถ้าวันใดวันหนึ่งเศรษฐกิจเกิดพลิกฟื้นตัวกลับมาแล้วตัว V มันทำงานขึ้นมานะครับ P คูณ V มันจะได้ GDP ที่มหาศาลมากดังนั้นถ้าเราลองศึกษาระบบเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับ เวลามีการพิมพ์เงินและเศรษฐกิจกลับมาหมุนนะครับมันมักจะตามมาด้วยเงินเฟ้ออย่างรุนแรงนะครับดังนั้นธีมในการลงทุนในปีนี้นะครับเท่าที่ผมตามอ่านบทวิเคราะห์ของต่างประเทศมาทั้งหมดเลยนะครับจะใช้คำคำเดียวกันเลยครับก็คือเรื่องของ inflation กำลังมานะครับกำลังวิ่งมาเรื่อยๆนะครับมันเลยเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมไม่ว่าจะเป็น Bitcoin ทองคำทุกอย่างปีนี้เนี่ยน้ำมันเนี่ยถูกมองว่าน่าจะปรับขึ้นเป็นปีของโภคภัณฑ์เลยนะครับปีนี้ก็เพราะเหตุนี้นะครับว่ามีเงินเยอะ velocity กำลังจะมาเงินเฟ้อกำลังจะมานะครับพอเป็นลักษณะนี้ครับพอเงินเฟ้อมันกำลังจะมานะครับ เงินเฟ้อมา bond yield มานะครับมันพอเวลาเรา อยู่ในช่วงกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับโดยธรรมชาติและของธนาคารกลางเนี่ยเขาไม่อยากให้ดอกเบี้ยมันขึ้นหรือว่าเงินเฟ้อมันมาหรอกครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวในช่วงประชุมเฟดช่วงวันที่ 19-20 เนี่ยครับผมว่าเดี๋ยวเราน่าจะได้เห็น YCC นะครับ YCC คือการเป็นนโยบายการเงินอีกก๊อกหนึ่งนะครับเพราะว่าในนโยบายการเงินที่เวลาเราเห็นเนี่ยมันจะเป็นการที่ปรับลดเพิ่มดอกเบี้ยไอ้ YCC เนี่ยครับมันเป็นนโยบายอีกมุมหนึ่งก็คือการที่เฟดนะครับจะเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลต่างๆทั้งสั้นและยาวเลยนะครับเพื่อพอเราซื้อพอมี demand เข้าไปซื้อพวกพันธบัตรเยอะขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ราคาของพันธบัตรเพิ่มขึ้นแต่ดอกเบี้ยของพันธบัตรที่ให้เท่าเดิมราคาเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยเท่าเดิมดังนั้นยิวมันจะลดลงนะครับมันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยกด bond yield ลงมาได้กดเงินเฟ้อลงมาได้นะครับผมเชื่อว่าต้นปีนี้เราน่าจะได้เห็นสิ่งที่เรียกว่า YCC แน่นอนนะครับดังนั้นรอลุ้นการประชุมได้เลยครับเราน่าจะได้เห็นกันนะครับ แล้วก็เรื่องหุ้นที่ผมเชื่อว่า2เดือนนี้เนี่ยผมว่าทุกท่านน่าจะได้ยินจนเบื่อแล้วครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นหุ้นแห่งอนาคตแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยกำลังใช้คำว่าเดิมพันเลยนะครับมันมีเดิมพัน2ขาด้วยนั่นก็คือหุ้น TESLA คนที่เชื่อมุมมองเชื่อ story ของ TESLA นะครับก็จะเข้าซื้อ TESLA นะครับมันก็จะมีนักลงทุนอีกกลุ่มนึงนะครับที่เชื่อว่าตอนนี้ TESLA คือมหาอภิมหึมามหาฟองสบู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดู PE จริงๆนะครับมัน 1,600 1,700 เท่าแล้วนะครับซึ่ง มันอยู่ในระดับที่ผมคิดว่ามันสูงมากนะครับแต่ว่าเราอย่าลืมว่าหุ้น tech พวกนี้ครับเขาเดิมพันกับสิ่งที่เรียกว่า growth กับสิ่งที่เรียกว่า story นะครับ ซึ่ง TESLA ที่มันขึ้นมาได้แบบ all time high แบบ880ส่งผลทำให้ อีลอน มัสก์ขึ้นมาเป็นบุคคลที่ร่ำรวยมากที่สุดในโลกแซงเจฟเบซอสขึ้นมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับ มัน story ของ Tesla เนี่ยใช้คำว่าสวยงามแล้วก็มีหลาย story มากไม่ว่าจะคำนวณเข้า S&P 500 นะครับเรื่องของรถยนต์ที่ไม่ใช่แค่ EV car แล้วนะครับแต่จะเป็น fully autonomous car เรื่องจากการผลิตพลังงานในอนาคตนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเกิดเราใช้รถ EV ทั่วโลกนะครับเอาเป็นแค่ EV ก่อนยังไม่ถึง autonomous นะครับซึ่ง autonomous car มันใช้ EV เนี่ยมันเป็นพลังงานไฟฟ้าแน่นอนนะครับ การที่โลกทั้งโลกเนี่ยจะมาเปลี่ยนใช้พลังงานไฟฟ้าหมดเลยดังนั้นมันก็มีบทวิจัยบทวิเคราะห์ออกมารวมถึง Toyota ก็ออกมาบอกเองนะครับว่าถ้าเกิดโลกทั้งโลกใช้ EV จริงๆเนี่ยพลังงานไม่พอหรอกสุดท้ายแล้วมันจะพวกเราก็ต้องเอาพลังงานฟอสซิลต่างๆพลังงานน้ำมันพลังงานต่างๆไปเผาไหม้เพื่อให้เกิดพลังงานไฟฟ้าอีกทอดหนึ่งอยู่ดีดังนั้นครับเทคโนโลยีที่มันจะต้องตามมาด้วยกันนะครับหลังจากที่รถยนต์สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้แล้วเนี่ยมันจะต้องมีต้นกำเนิดพลังงานไฟฟ้านะครับซึ่ง Tesla เนี่ยกำลังพัฒนาเขาเรียกว่าพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้ครับให้มันติดบนหลังคารถได้เลยแล้วเอาพลังงานไฟฟ้าเนี่ยครับมาใช้วิ่งแทนที่เราจะเสียบปลั๊กเนี่ยครับ คือมันก็จะมีอีกแง่มุมนึงคือเขามองว่า Tesla เป็นบริษัทพลังงานไปด้วยในตัวนะครับไม่ใช่แค่สร้างรถยนต์อีกต่อไปนะครับด้วย story ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยครับมันทำให้ส่งให้ Tesla ไปมากแล้วเราคุ้นคำว่า EV car ใช่ไหมครับถ้าเกิดใครได้ติดตาม Money Update เนี่ย เราจะรู้เทรนด์อย่างหนึ่งครับว่าทั่วโลกเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ EV car นะครับแต่เขามองว่า EV car เนี่ยครับเป็นทางผ่านไป autonomous car autonomous car ครับมันจะช่วยเขาเรียกว่ามันจะเป็นสุดยอดการ disrupt ของโลกในรอบ 100 ปีเลยนะครับเขาเชื่อกันว่าแบบนั้นเหตุผลก็เพราะว่าการถ้าเกิดเราลองคิดดูว่าเราซื้อรถมา 1 คันนะครับUtility หรือว่าประโยชน์ใช้สอยจากรถ 1 คันที่เราได้จริงๆนะครับมันเราใช้มันประโยชน์มันแค่ผมว่า 5-10% เองเพราะว่าลองคิดดูนะครับตื่นนอนมา ขึ้นรถไปจอดที่ ออฟฟิศ ทำงานทำงานทำงานขับจากออฟฟิศกลับบ้านถูกไหมครับเราจะเห็นได้ว่าเราใช้งานบนรถยนต์ที่มันสตาร์ทจริงๆครับวันหนึ่งประมาณ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นเองหรือว่าตีเป็นประมาณ 10% ของแต่ละวันเท่านั้นเองนะครับหน้าที่หลักของมันเนี่ยกลายเป็นว่ามันจอดอยู่เฉยๆครับแต่ถ้าเกิดมันมี autonomous car มาจริงๆครับระบบขนส่งต่างๆเนี่ย หนึ่งคนอาจจะไม่จำเป็นต้องมีรถ1คันแต่หนึ่งครอบครัวอาจจะใช้รถแค่คันเดียวก็ได้ครับถ้าเกิดอย่างเช่นตื่นเช้ามาอ่ะผมให้รถไปส่งผมที่ออฟฟิศแล้วก็ให้ออฟฟิศเนี่ยกลับมารับภรรยาปุ๊บไปซื้อของไปส่งลูกสมมุตินะฮะแล้ว ถึงเวลาปุ๊บผมจะไปประชุมผมก็เรียกรถคันนี้ครับกลับมารับผมไปประชุมแล้วก็พอถึงลูกเลิกเรียนก็หยิบเอารถยนต์คันนี้ครับมารับลูกแล้วก็ไปส่งที่ไปรับลูกไปส่งที่บ้านไปรับภรรยาแล้วตอนเย็นผมประชุมเสร็จก็มารับผมเงี้ยจะเห็นได้ว่ารถ1คันไม่จำเป็นต้อง1คนแต่รถ1คันจะเป็น1ครอบครัวได้แบบจริงๆนะครับทีนี้อุตสาหกรรมขนส่งแท็กซี่อุตสาหกรรม part อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับรถยนต์พลังงานสันดาปแบบเดิมครับโดน disrupt แน่นอนนะครับเมื่ออนาคตเรื่องของ EV car เป็นลักษณะนี้นะครับเราจะเห็น Apple จับมือ Hyundai พัฒนา EV car INO ผมไม่แน่ใจมันเรียกชื่อบริษัทว่าอะไรนะครับ INO จับมือ NVIDIA INO เป็นบริษัทของจีนจับมือสร้าง EV car GM เปิดตัว EV car บินได้จะเห็นได้ว่าตอนนี้เทรนด์ของ EV car เราจะไม่เห็นรถยนต์พลังงานสันดาปใช้คำนี้ถ้าไม่ใช่ซูเปอร์คาร์หรือว่าไฮเปอร์คาร์นะครับเราจะไม่เห็นการเปิดตัวรถยนต์ใหม่ๆที่เป็นของพลังงานสันดาปอีกแล้วนะครับแม้กระทั่ง Mercedes-Benz นะครับที่เราเห็นว่าเขาเป็น รถยุโรปใช่ไหมครับเมื่อปี 2019 เขาก็ประกาศว่าจะเลิกพัฒนารถยนต์พลังงานสันดาปแล้วนะครับคือดีเซลที่ชื่อว่าดีมากเป็นพลังงานมากๆเนี่ยเขาไม่พัฒนาแล้วครับตอนนี้เขากำลังเดินหน้าไปสู่ EV car อย่างเต็มรูปแบบนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าเทรนด์เรื่องของ EV car มันมาแล้วถ้าเกิดเราพูดถึง EV car เนี่ย TESLA คือยืนหนึ่งอยู่ณเวลานี้นะครับเมื่อ TESLA ยืนหนึ่งแน่นอนครับมันจะมีเม็ดเงินอย่างมหาศาลไหลเข้าไปที่ TESLA นะครับแต่ว่าก็มีนักลงทุนอีกกลุ่มนึงนะครับที่ใช้คำว่าเขาเห็นต่างแล้วกันนะครับพอเขาเห็นต่างนะครับอย่างนักลงทุนที่ผมว่าทุกท่านน่าจะรู้จักถ้าใครเป็นนักลงทุนแล้วก็เคยดูหนังเรื่อง Big Short นะครับ Big Short เนี่ยครับก็จะมีไมเคิลเบอร์รี่นะดรไมเคิลเบอร์รี่นะครับก็ตอนนี้เมื่อก่อนเขา short MBS short ตลาดอสังหาใช่ไหมครับตอนนี้เขา short หุ้น TESLA แล้วในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเขาก็ออกมาบอกว่าณตอนนี้เขาก็ยัง short หุ้น TESLA อยู่นะครับแล้วก็ทยอย short มากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับซึ่งไม่มีใครรู้หรอกครับว่าอนาคตหุ้นจะออกมาเป็นลักษณะไหนสุดท้ายแล้วเราจะเชื่อ story ที่ผมเล่ามาเมื่อกี้ทั้งหมดหรือเปล่าถ้าเราเชื่อนะครับ PE 1,600 ไม่ใช่เรื่องที่เวอร์จนเกินตัวนะครับเพราะว่าสัดส่วน EV car กับรถยนต์พลังงานสันดาปณเวลานี้นะครับยังถือว่า EV car น้อยมากๆแต่ถ้ามันกิน market เข้าไป cannibalize ตลาดเข้าไปได้จริงๆนะครับผมเชื่อว่ายังมีอนาคตมี growth เติบโตอีกมากมายเลยนะครับ ทีนี้ครับตัว Bitcoin นะครับก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ฮือฮานะครับผันผวนสูงมากนะครับจากขึ้นไป all time high 40,000 กว่าตกฮวบมาเหลือ 30,000 แล้วก็กลับไปที่ 40,000 เหมือนเดิมนะครับเรียกว่าตลาดเนี่ยผันผวนแบบสุดๆนะครับซึ่ง ความผันผวนแบบเนี้ย ในมุมหนึ่งของนักเก็งกำไรหรือว่านักลงทุนแบบสาย trader ครับค่อนข้างชอบนะครับสินค้าอะไรก็ตามที่มีการสวิงนะครับแม้ว่าจะอยู่ในกรอบอยู่อะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นโอกาสที่สามารถทำกำไรได้ซึ่ง Bitcoin นะครับเป็นสิ่งที่ ก็ความเห็นต่างมันเป็นเรื่องปกตินะครับที่เรื่องของการลงทุนเนี่ยมันจะมีความเห็นต่างอยู่แล้วนะครับมันไม่มีใครถูก 100% อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนมากกว่าอย่าง Bitcoin เนี่ยเขามองว่ามันเป็น decentralized finance นะครับ decentralized แบบ system ก็คือไม่ต้องอาศัยตัวกลางเวลาเราโอนเงินบิตทุกวันนี้เวลาเราโอนเงินนะครับ เราจะต้องผ่านตัวกลางที่เรียกว่าธนาคารก็คือเราโอนเงินเอาเงินไปฝากธนาคารธนาคารโอนเงินให้กับเป้าหมายเราถูกไหมครับ แต่ Bitcoin เนี่ยครับเวลาโอนเงินเนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า บล็อกเชนนะครับบล็อกเชนก็คือการที่โอนเงินแบบไม่ใช้ตัวกลางแต่ว่าให้ทุกคนเป็นพยานผมใช้คำนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันไม่อาศัยตัวกลางและมันแฮ็กได้ยากแต่ไม่ใช่แฮ็กไม่ได้นะครับแต่แฮ็กได้ยากดังนั้นเนี่ยเมื่อมันไม่อาศัยตัวกลางนะครับแล้วมันก็อย่างที่รู้ว่าตัวกลางตอนนี้ก็ทำงานได้ค่อนข้างมีคำถามมี question แล้วก็ เราไม่ค่อยเรียกว่ากระแสส่วนหนึ่งอะครับเขาก็ไม่ได้อยากเชื่อถือตัวกลางไปมากกว่านี้แล้ว ดังนั้นอะไรก็ตามที่ไม่อาศัยตัวกลาง ถ้าเกิดผมสามารถโอนเงินให้เพื่อนได้แบบว่าชัวร์ๆว่าถึงแน่ๆ ไม่ต้องผ่านใครด้วย ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมให้ใครด้วยต้นทุนถูกกว่าด้วย why not จะไม่มาทางนี้ล่ะครับ มันก็เลยเป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้คริปโตเคอเรนซีณปัจจุบันตอนนี้นะครับ คนเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นเพราะต้นทุนในการ transfer เงินมันถูกกว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะมีความผันผวนเยอะนะครับ ถ้า user base เยอะขึ้นแล้วราคามัน stable มากขึ้นเนี่ย ผมว่าการโอนเงินผ่านคริปโตเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่า ต้นทุนมันถูกมากจริงๆครับ ดังนั้น Bitcoin ก็ยังอยู่ใน story เดิมเหมือนเดิมนะครับ ยังมองว่าเป็นทองคำออนไลน์ เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน มันมีแค่ 21 ล้านเหรียญไม่สามารถผลิตเพิ่มขึ้นได้ มี halving ทุก 4 ปี ทุกอย่าง story พวกนี้แหละครับ ที่มันทำให้ Bitcoin ยังมีราคาแล้วก็วิ่งขึ้นต่อไปได้ แต่ถ้าเกิดถามว่า Bitcoin จะขึ้นต่อไปได้ไหมนะครับ บอกตรงนี้นะครับว่าก็ไม่มีใครรู้เช่นกันครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าใครอยากลงทุนนะผมก็แนะนำว่าถ้ามองว่า Bitcoin จะไปต่อไม่ได้แนะนำให้ all in นะครับก็ทยอยลงทุนต่อไป ใครมองว่า TESLA จะไปต่อก็ทยอย DCA ไปเรื่อยๆก็ได้ครับ เพราะว่าอย่าลืมว่ากฎหลักของการ DCA คือถ้าเรามองว่าสินทรัพย์จะเติบโตขึ้นในระยะยาว ระยะยาวนี่คือ 3 ปี 5 ปี 10 ปีนะครับเรา DCA ไปได้เรื่อยๆครับ เราไม่จำเป็นจะต้องแบบคาดเดาว่าซื้อจุดต่ำสุดขายสูงสุดเสมอ ถ้ารู้แบบนั้นเนี่ยผมว่าเราก็ไม่ต้องทำงานกันแล้วครับ เราสามารถลงทุนกันได้เลยนะครับ แล้วก็หุ้นอ่ะเรากลับมาที่ตลาดบ้านเมืองไทยบ้างนะอย่าง Delta แล้วกันนะครับ พูดถึง Bitcoin ถ้าพูดถึงไม่พูดถึง Bitcoin ไม่พูดถึง Delta ก็ยังไงอยู่นะเพราะมันก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเลย อย่าง Delta สัปดาห์นี้ลบมาประมาณ 20%นะครับ ก็อย่างที่เราคุยกันเลยครับว่าไอตัวพื้นฐานของ Delta เนี่ยมันยังตามราคาไม่ทันจริงๆ แล้วที่ราคา Delta ขึ้นมาแบบเกือบใช้คำว่าเกิน 20 เท่าแบบนี้ครับ มันทำให้ PE กระโดดขึ้นไปสูงมากเช่นกัน ดังนั้นก็มีความเสี่ยงที่สูงครับ ดังนั้นหลาย ๆ ท่านและนักลงทุนหลายท่านเนี่ยก็มอง Delta เป็นการเก็งกำไรไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดจะซื้อเพื่อลงทุนถือเอาปันผลเป็นหุ้น VI เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างลำบากนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของทองคำนะครับ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวลงฮวบเดียวเลยครับ 100 เหรียญนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ทองคำเนี่ย ทำหน้าที่คล้ายๆกับ Bitcoin ถ้าเกิดอยากจะเข้าใจ Bitcoin ต้องเข้าใจทองคำซึ่งถ้าเกิดเข้าใจทองคำมันจะเข้าใจ Bitcoin ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ซึ่งพอมันหน้าที่มันใกล้ๆกันนะครับ Bitcoin ลงทองคำลงด้วยนี่ครับ อันนี้งงมากนะครับ ตอนขึ้นทองคำไม่ขึ้นอะไรลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้อธิบายแบบเชิงทฤษฎีนะครับ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นค่าเงินดอลลาร์ที่เด้งขึ้นนะครับ จากเงิน1ยู1ดอลลาร์เท่ากับประมาณ 29.7.8 นะครับ เด้งไปเหนือ 30 เนี่ย มันถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ มันเลยทำให้เกิดการเขาเรียกว่าแข็งค่าขึ้นของเงินดอลลาร์ แล้วทองคำครับ เวลาเราซื้อขายเนี่ย มักจะซื้อขายด้วยสกุลเงินดอลลาร์เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ พอซื้อขายด้วยสกุลเงินดอลลาร์เป็นหลักนะครับ ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น มันก็เลยทำให้ทองคำมีอ่อนค่าลงนั่นเองครับ แต่ว่ามันก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ คือ ตอนนี้เราจะเห็นถ้าใครแบบนักลงทุนสายบอลลงทุนเรื่องบอลหรือว่าดูเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ย bond yield ตอนนี้มันกระโดดมากขึ้นนะครับมันยังเป็น negative bond yield อยู่แต่ว่า negative น้อยลง ทีนี้พอมีการฟื้นตัวของ bond yield ครับมันหมายความว่าเศรษฐกิจอาจจะเริ่มฟื้นนะครับ real yield มันเริ่มดิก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 ขึ้นมานะครับพอ real yield มันเริ่มขยับมาลักษณะเนี้ยมันก็เลยมองว่าเอ้ยระยะยาวเศรษฐกิจจะฟื้นหรือเปล่า พอเศรษฐกิจฟื้นนะครับดอกเบี้ยเริ่มมาเนี่ยมันเป็นแบบ negative เป็นผลลบนะครับต่อทองคำอย่างแน่นอนนะครับแต่การที่เศรษฐกิจเริ่มฟื้นทองคำลง ดอกเบี้ยเริ่มขึ้นเนี่ยครับมันเป็นผลร้ายต่อการฟื้นตัวเศรษฐกิจในตอนนี้เหมือนกันนะครับพอดอกเบี้ยเริ่มวิ่งแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวตอนประชุมเฟด เราน่าจะได้เห็น YCC อย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นก็ลงทุนกันอย่างระมัดระวังนะครับ พยายามจัด asset allocation อย่างต่อเนื่องนะครับ พยายาม rebalance port ตามวิวการลงทุนไปเรื่อยๆนะครับ ย้ำว่าอย่าเพิ่ง all in นะครับ ถ้าอยากลงทุนหุ้นตอนนี้หุ้นเราก็รู้ว่ามัน all time high เรื่อยๆ พยายามแบ่งไม้เข้านะครับ แบ่งไม้เข้าเรื่อยๆ อย่าเพิ่ง all in มีเงินสดบางส่วนนะครับ ทยอยเข้าลงทุนก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องสุดท้ายของอาทิตย์นี้แล้วกันนะครับ เราจะได้กลิ่นเรื่องของสงครามการค้าที่เริ่มกลับมาครับ กลิ่นของสงครามการค้าเนี่ยเราก็จะเห็นอย่างเช่นคิมจองอึนนะครับบอกว่าอเมริกาเนี่ยศัตรูอันดับหนึ่งของเราเลย เราจะผลิตนิวเคลียร์ไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมว่าการผลิตนิวเคลียร์เนี่ยไม่ใช่ผลดีต่อใครแน่ๆนะฮะแต่เขาก็มองว่าด้วยการที่สหรัฐพยายามแบบ control โลกมาโดยตลอดเวลาครับ แม้ว่าเราบอกว่าสมัยนี้มันไม่มีแล้วสงครามยิงกันครับ แต่ว่าไอ้นิวเคลียร์เนี่ยครับมันก็ยังเป็นเหมือนกับไพ่ใบสุดท้ายที่อยู่ในกระเป๋าครับแบบเฮ้ยจะเอาเหรอจะเอาเหรอแล้วก็จะหยิบไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับซึ่งยังไงก็ต้องมีครับนิวเคลียร์ดังนั้น ถ้าเกิดมีการยิงนิวเคลียร์เกิดขึ้นซึ่งผมว่าอาจจะยากแล้วกันนะครับมันเกิดความสูญเสียที่มากเกินไป แต่มันก็เป็นเหมือนกับ หลักค้ำประกันแล้วกันครับหลักค้ำประกันหลักฐานอำนาจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ US ก็เพิ่งสั่งแบนเสี่ยวมี่ไปนะครับก็เคสเดียวกับหัวเว่ยเลยครับอะไรที่เป็นจีนอเมริกาพยายามจะตัดแข้งตัดขานะครับเพราะว่าอเมริกาเองก็รู้ครับว่าหุ้น tech ของจีนเนี่ยตอนนี้ฟื้นตัวเพิ่มตัวมาได้อย่างรวดเร็วนะครับน่ากลัวแล้วเทคโนโลยีฝั่งสหรัฐตอนนี้กำลังพ่ายแพ้ฝั่งจีนอย่างต่อเนื่องนะครับเทรนด์ต่างๆก็เริ่มมาทางจีนเรื่อยๆนะครับดังนั้นครับก็ลงทุนอย่างระมัดระวังครับติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีอีกปีนึงนะครับที่อาจจะยังไม่ได้มีการปรับตัวลงรุนแรงของสินทรัพย์หรอกครับแต่มันจะมีแรงเหวี่ยงในหลากหลายสินทรัพย์ และด้วยปริมาณเงินที่สหรัฐพิมพ์ปริมาณเงินที่ยุโรปพยายามอัดฉีดนะครับ อะไรต่างๆมากมายพวกนี้แหละครับมันจะทำให้สินทรัพย์ที่เป็น financial asset ครับเฟ้อไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันว่าพอ financial asset เฟ้อนะครับสิ่งที่เรียกว่า real economy หรือว่าสินทรัพย์จริงๆพวกนี้มันจะวิ่งตามขึ้นไปได้หรือเปล่าถ้า วิ่งตามขึ้นไปไม่ได้นะครับ financial asset วิ่งไปมันก็คือฟองสบู่ดีๆนั่นเองครับแล้วเมื่อฟองสบู่มันแตกนะครับข่าวดีต่างๆที่ประโคมอัดอัดกันเข้าไปมีปัจจัยหนึ่งแตกแล้วมันโป๊ะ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 ลงมานะครับจนมาเจอกับเศรษฐกิจจริงนะครับตอนนั้นเนี่ยแหละครับน่าจะเป็นจังหวะที่ใครปรับพอร์ตมาก่อนล่วงหน้าใครทำการบ้านมาก่อนออกก่อนออกได้เร็วกว่านะครับก็สามารถทำกำไรได้นะครับเรื่องของการลงทุนนะครับจุดเข้าซื้อเนี่ยในวันที่มันตลาดเป็นขาขึ้นนะครับผมจะเข้าตอน SET 1,500 SET ตอน 1,500 250 1,600แต่ถ้ามันขึ้นไปต่อเนื่องมันก็คือกำไรนั่นแหละครับแต่ ถ้าเกิดเราไม่มีจุดขายเลยไม่มีจุดทำกำไรเลยแล้วปล่อยให้มันลงมาสมมติว่ามันขึ้นไป 1,800 ลงมา 1,500 คือเราแทบไม่ได้อะไรเลยนะครับและถ้ามันต่ำกว่า 1,500 มันก็คือการขาดทุนนะครับดังนั้นการเข้าซื้อนะครับก็สามารถทยอยซื้อได้นะครับแต่อย่าลืมเวลาขายหรือทำกำไรนะครับก็สามารถทยอยขายได้เช่นกันนะครับดังนั้นใครลงทุนวิธีไหนอยู่นะครับอย่าลืมวางแผนการลงทุนก่อนทุกครั้งนะครับว่าซื้อเมื่อไหร่ขายเมื่อไหร่มีอะไรเกิดขึ้นเวลาเกิดขึ้นหน้างานนะครับเราจะได้ action ได้ถูกครับเพราะว่าเวลาเกิด panic เกิดอะไรขึ้นมาเกิดกับตลาดการปรับตัวนะครับเราจะได้ไม่ตื่นกลัวนะครับแล้วคนที่สามารถเอาตัวรอดจากตลาดในสภาวะที่ผันผวนแบบนี้ได้ก็คือคนที่มีแผนการลงทุนมาล่วงหน้านั่นเองครับสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่า Money Update ตอนนี้เป็นประโยชน์นะครับผมอยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับใครที่ดูผ่าน Facebook นะครับก็ให้กดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์ไปให้ทุกคนให้เพื่อนๆคนที่รู้จักเราได้ยินได้รับฟังกันเลยนะครับแต่ถ้าใครฟัง YouTube ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ